อายเจ็บแปะตายเจ้าหูบ่ ในวันเจ้าควงคน หล่อ มาเดินเลียคอ ต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอ้ายคัก เมื่อเห็นฮักไม่บัง ตา ฉีกอ้ายทิมคือจัง เศษผ้า เก่าหมดราคาก็โยนทิ้งไป
อุ๊ยโยนทิ้งจริงด้วย
แล้วสิ
กำลังเพราะเลยค่ะท่านประธานขา
กำลังพอไหมโก
ค่ะ
มันมี ในเนื้อเพลงเนี่ยเราทำไว้นิดนึงนะว่า มีเนื้อท่อนไหนที่ร้องผิด
<laughs> ท่อนไหนบ้างพี่ๆจะฟังออกไหมหนอ ถ้าฟังออกลองคอมเมนต์มาดู
คอมเมนต์มาดูฮะว่าตรงไหนผิดนะแต่ไปแบบเนียนๆเลยกูเห็นไหมอย่างเงี้ย
อา ต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ปลูกได้ขยายเป็นโอ๊ย
ข้าวในนาปีนี้ ของพี่ นั้นมัน มีหลาย
<chuckles> ข้าว3 ปี
3 ปีก็กินกันโอ้โหกินกันพุงป่องเลยก็
<laughs> นี่เกี่ยวตั้งแต่เกี่ยวจนถึงนี่ก็ประมาณ2 เดือน <laughs>
ตั้งแต่ทำคลิปอันนี้2 เดือนที่แล้วคุณคิดดูตอนนี้ยังนั่งตีเลยมันเยอะ
ยังตีไม่เสร็จเลย <laughs> เยอะมากนะคะโอ๊ย
มันเยอะมาก นะฮะ คือข้าวมันเยอะช่วงนี้แหละกู
ค่ะ
แล้วเลขางานต่างๆเนี่ยตอนนี้การประชุมประเชิมเนี่ย
ค่ะ
ผมให้เลขาจัดการเองหมดเลย
<chuckles>
ผมต้องมา
ให้พนักงานไปจัดการเองหมด
ให้จัดการเองหมดเลยงานอื่นไม่ได้ทำเลยตอนนี้
ค่ะ <chuckles> ประธานเลย
ต้องมาตีข้าวอย่างเดียวเลย
ประธานต้องตีข้าว
ฮะ แล้วช่วงนี้คุณเห็นไหมข่าวเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
บางคนเห็นบอกว่าอะไรประธานอะไรแต่งตัวอะไรแบบนี้นะ
อา ค่ะ
คุณเห็นไหมข่าวเดี๋ยวนี้
เออประธานแต่งตัวดีๆบอสเบิร์ดขับรถหรู
แต่งตัวดีๆขับรถ หรูๆเนี่ย ติดคุกหมดเลย
โดนไฮโซติดคุกหมด
เพราะฉะนั้นต้องแบบนี้
เนี่ย เดี๋ยวจะได้ไม่ติดคุก
แบบนี้เนียนๆและแบบนี้นะใครที่อยากลงทุนกับผมได้หมดเลยเห็นไหมเขาเชื่อไงโก
<chuckles> ค่ะ เชื่อเลย
ดูจากการแต่งตัวเขาเชื่อ
รับรองไม่โกง
ถูกต้อง
ไม่ต้องติดคุก
และการลงทุนกับอะไรคุณรู้ไหมที่แบบว่า ลงทุนแล้วแบบไม่มีคำว่าขาดทุน
Passive Income
ไม่ใช่
<laughs>
ลงทุนกับอะไรรู้ไหม
ลงทุนกับอะไรคะ
ลงทุนกับธรรม
ทำไม่ขาดทุนแน่นอน
ไม่มีคำว่าขาดทุน
อา
นะลงทุนกับธรรมธรรมนี่มีหลายธรรมธรรมะ
อา
ธรรมชาติกูได้หมดเลย
อาโอ้โฮจริงด้วยแล้วก็ลงมือทำด้วย
ถูกต้องลงมือทำนะเพราะฉะนั้นคำว่าธรรมเนี่ยมันมีหลายธรรม
โอ้โฮ 3 ความหมายเลยในที่นี้นะคะ
นะเพราะฉะนั้นลงทุนกับธรรมไม่มีคำว่า ขาดทุน
อืม
นะ เห็นไหมมาต่อสักหน่อยนึงทุกคนอยากเห็นการตีข้าว
มาดูอุปกรณ์ตีข้าวก่อนขั้นแรก
และ อุปกรณ์การตีข้าวนะฮะ
<laughs>
อุปกรณ์ของเรานะ
ค่ะ
คือบริษัทของเราไม่อยากทำอะไรให้มันหวือหวาโก
ค่ะ
บางคนโอ้โหทางยุ้งมาใหญ่โตมโหฬาร
ค่ะ
นะฮะมันเพื่ออันนั้นเขาเรียกว่า มันไม่ได้อะในยุคสมัยเนี้ย
มันลงทุนเยอะเกินไป
ยุคสมัยนี้ต้องกลับให้หมดเลยโก
พลิกด้าน
ฮะ อย่าหรูเด็ดขาดยุคสมัยนี้
เดี๋ยวติดคุก
ใช่ฮะเกือบ <laughs> นี่ ขาดแล้วก็ต้องซ่อมนะฮะต้องซ่อมนะฮะ
ซ่อม <laughs>
อันนี้ที่ตีก็ ถังสีโก
ถังสีนะคะ
นี่เห็นไหม
ได้ถังสีมาใบหนึ่ง
ข้าว แล้วเราไม่ต้องไปตัดกิ่งพงกิ่งไผ่มาควั่นให้มันเหมือนชาวบ้านเขา
ค่ะ
นะเราใช้เชือกฟางโก
เชือกฟางที่เราไว้มัดตุ้มตอน
ใช่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แกะเชือกฟางออกเอาไปมัดตุ้มตอนได้อีก
สังเกตได้นะคะว่าแกะได้นะคะ <laughs>
เห็นไหมฮะ นี่ต้องทำให้แกะได้นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยรีไซเคิลหมดของเรา
และนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้ตะกร้าฮะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
ตะกร้านี่เราก็เอาข้าวใส่เนี่ยแบบนี้ฮะ
ค่ะ
นี่เอาข้าวใส่เสร็จแล้วเราก็ร่อนแบบนี้นะครับ
ว้าว พอเสร็จแล้วก็เอาตะกร้าไปแพ็คต้นไม้
แล้วก็ฟางออกมาข้างนอกข้างบนเห็นไหม
ค่ะ
เอาดูนะครับแล้วตะกร้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไปแพ็คต้นไม้กลับเหมือนเดิม
โอ
ทุกอย่างใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกนั่นแหละ
้ทุกอย่างรีไซเคิลได้หมดเลย เอามาสาธิตการตี
เมื่อปี ตีแล้วทีนี้นะ โอ้โหตอนนี้นะตอนนี้คือทุกข์ใจอยู่อย่างเดียวกุ
ทุกข์ใจเรื่องข้าวเยอะ
ไม่รู้จะเก็บที่ไหนเนี่ย
ใช่
ลำบากมากเลย
วางไว้บนสะพานนั้นหนวดเลยค่ะ
เอาสะพานบนสะพานฮะ
ค่ะ วางไว้บนนั่นแหละ
ลำบากเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
ไม่ต้องกลัวหนูกินวางบนสะพานนกเฝ้าให้
มีเยอะ หนูขึ้นไม่ได้ใช่ปะฮะ
นกเฝ้าให้
เปิดปากกระสอบไว้หน่อยหนึ่งไว้นกเฝ้าหนู
<laughs>
<laughs> ระวังให้ดีถ้าวันไหนหนูกับนกมันรวมตัวกันแล้วเรียบร้อย
นี่การตีข้าวนะ
เห็นไหม
อันนี้ตีจริงอะไรจริงนะคะ
ตีเสร็จแล้วก็สอด
ได้ข้าวมาจริงๆนะคะ
ของแท้ฮะ
ได้หลายกระสอบมากเลยด้วย
เราไม่ต้องรีบเราก็ทำไปเรื่อยแบบนี้ฮะเวลาเราทำอะไรเนี่ย นี่ รู้ไหมทำไมเราไม่ต้องรีบโกะ
มันของน้าหนวดไอ้ของท่านประธานเองไงบริษัทท่านเอง
ไม่เพราะว่า ข้าวมันรีบอยู่แล้วไง
อ๋อ <laughs> แม่มุกนี้ โอ้โห โดน
<laughs> เราได้เฉยๆไม่ต้องรีบนะ เนี่ยตีแบบนี้ เรียบร้อยอันนี้ฟางเราก็อยู่ตรงโน้น
ทำไปวันละมัดสองมัดเนาะ
อะไรนะฮะ
วันละมัดสองมัดใช่ไหมคะ
ถ้าวันละมัดสองมัด3 ปีก็ไม่เสร็จ <laughs> แหม่
<laughs> โอเค
เนี่ยฮะโอเคนะครับวันนี้ก็ มาดูวิธีการแล้วดูข้าวเลยกูเห็นไหมเนี่ย
ข้าวงาม
เห็นไหม
สวยมากข้าวหอมมะลินะคะ
เนี่ย
6 เดือน
หอมมะลิทองหอมมะลิทอง
ข้าว6 เดือนนะคะ มันก็จะหอมกว่าปกติ
ข้าว 6 เดือนทำ3 ปีครั้งนะฮะก็จะได้มาแบบนี้ฮะข้าวเม็ดอุดมสมบูรณ์กินกันบอกตรงๆเลยว่ากินกันเหนื่อยเลยโกะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคย รักกันตามดวงใจ